Pop Mart ที่สั่ง Official Pop Mart จะเป็นอะไรกัน อุ้ยแพ็คมาดีมากอะทุกคนดูอาฮ่าฮ่ามอลลี่ ที่เหลืออีกเป็นสิบอย่างไม่มานะคะ ช่วงนี้คือแบบ in love กับน้องมอลลี่มาก คน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องมอลลี่ของเราจะมาแบบไหนบ้างนะ เย้ค่ะ พี่โจมาช่วยแกะหน่อยเร็วอ่ะช่วยแกะแล้วเข้า เฮ้ย นี่น่ารักเจ้าวู โอ้ยนี่น่ารักอ่ะตัวตาสีฟ้าแล้วเธอทำหน้าแบบ โอ้ยนี่ก็น่ารัก มอลลี่จ๋าต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่ น้องเหมียวมอลลี่ เราหาในไทยไม่มี เราจะวางกับอย่างนี้ โอ้ยทุกคนสีเขาน่ารักมากอ่ะ ดูดิ แบบนี้จะไม่ให้หลงรักได้ยังไงคะ โอ้ยอันนี้มันน่ารักจริงๆนะโอ้ยมอลลี่กับหมาของเขา มอลลี่รับปริญญาค่ะ น้องน่ารักทุกตัวเลยชอบชอบ character ของน้องมากเลยอ่ะ อืม